มาตอนกูอัดวิดีโอเสร็จนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย อัพโหลดเหี้ยอะไรยังไม่ได้อัพเลยไอ้สัตว์ ร้อนก็ร้อน โอ้ย จอดับสักนี้นะเห็นบ่เหาะแม่มึงเบื่อจังเว้ยโคตรแม่มึงเล่นตั้งเครื่องเป็นสองชั่วโมงก็ร้อนละอย่างไปซ่อมในเอียง จับกับบ่ได้อยู่นะงาน เครื่องทำงานแล้วจอดับซินะ มาทุกจังหวะไอ้กูว่าแล้วมึงต้องมาไอ้โคตรแม่มึงโคตรพ่อมึงกวนส้นตีนไล่เนาะโคตรแม่มึงงุดงิดเว้ยเอาไปให้ล่างบานรับรู้แม่งมันเป็นสักนี้มันบ่คือฟังบ่ได้เนาะโคตรแม่งปากมากเลยเนาะโคตรพ่อมึงนั่งก็เก็บกดเว้ยโคตรแม่มึง